สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้พบกันนะคะในวิชาประวัติศาสตร์ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระนามของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีกันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 ค่ะ พระราชประวัติ พระนามเดิมทองด้วง พระราชสมภพในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยา ในพุทธศักราช 2310 เราต้องเสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่พม่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ทรงกอบกู้เอกราช และสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นเป็นราชธานี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ได้เข้ารับราชการกับสมเด็จพระเจ้าตากสิน พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถจนเป็นที่โปรดปราน ได้รับบรรดาศักดิ์เป็น สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ปราบดาภิเษก พุทธศักราช 2325 เกิดจลาจลขึ้นในกรุงธนบุรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงปราบปรามจนราบคาบ ข้าราชการทั้งหลายพร้อมใจกันอัญเชิญขึ้นปราบดาภิเษกเป็นกษัตริย์ เมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 และสถาปนาราชวงศ์จักรีขึ้น เราไปชมสื่อการเรียนรู้เรื่องพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชกันค่ะ
ก่อนที่จะเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ แต่เดิมนั้นเป็นราชอาณาจักรกรุงธนบุรี เป็นอาณาจักรของคนไทยในระยะเวลาสั้นๆ เพียง 15 ปี มีพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียว คือ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หลังสิ้นสุดสมัยกรุงธนบุรี ต่อมาได้มีการสถาปนาราชธานีใหม่ นามว่า กรุงรัตนโกสินทร์ พุทธศักราช 2323 เป็นครั้งสุดท้ายที่สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกไปปราบเขมร ขณะเดียวกันที่กรุงธนบุรีเกิดจลาจล จึงเสด็จยกกองทัพกลับมากรุงธนบุรี เมื่อพุทธศักราช 2325 พระองค์ทรงปราบปรามเสี้ยนหนามแผ่นดินเสร็จสิ้น จึงเสด็จขึ้นครองราชสมบัติด้วยการปราบดาภิเษก เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ทรงมีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระองค์โปรดเกล้าให้ย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีที่อยู่ฝั่งตะวันตก ย้ายมายังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ต่อมาพระองค์ทรงอัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต มาประดิษฐานยังวัดพระมณีรัตนศาสดาราม และพระองค์ทรงพระราชทานนามพระนครแห่งใหม่ว่า กรุงเทพมหานคร 3 ปีต่อมาก็ได้เกิดสงครามเก้าทัพขึ้น เป็นสงครามระหว่างอาณาจักรพม่ากับราชอาณาจักรไทย สงครามครั้งนี้พระเจ้าประดุงได้ยกทัพมาถึง 9 ทัพ รวมกำลังพลมากถึง 144,000 นาย โดยแบ่งการเข้าโจมตีออกเป็น 5 ทิศทาง โดยมีพระเจ้าประดุงเป็นทัพหลวง ทั้ง 9 ทัพเข้าบรรจบกันยังกรุงรัตนโกสินทร์ เวลานั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รวบรวมกำลังไพร่พลได้เพียง 70,000 นาย โดยแผนการรบของพระองค์คือ จัดกองทัพออกเป็น 4 ทัพ ทัพที่ 1 ยกไปรับทัพพม่าทางเหนือ ทัพที่ 2 ยกไปรับทัพพม่าทางด้านพระเจดีย์สามองค์ คอยไปรับทัพหลวงของพระเจ้าประดุงที่เข้ามาทางด้านเจดีย์สามองค์ ทัพที่ 3 ยกไปรับทัพพม่าที่มาจากทางใต้ ทัพที่ 4 เป็นทัพหลวง โดยมีพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเป็นผู้คุมทัพ คอยเป็นกำลังหนุน การสงครามครั้งนี้พม่าได้ยกทัพเข้าตีไทยทีละทัพ ก็ถูกไทยตีแตกไปทุกทัพด้วยหลักยุทธศาสตร์ที่เหนือกว่า ในพุทธศักราช 2331 ได้มีการสังคายนาพระไตรปิฎกขึ้น การสังคายนาในครั้งนี้เนื่องด้วยหลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง พม่าได้เผาวัดวาอารามเผาบ้านเผาเมือง เป็นเหตุให้คัมภีร์พระไตรปิฎกและหนังสือเกี่ยวกับศาสนาจำนวนมากเสียหายไป พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกได้ทรงสละพระราชทรัพย์ จ้างช่างจารึกพระไตรปิฎกลงในใบลาน ถวายพระสงฆ์ทุกพระอารามหลวง พุทธศักราช 2347 ได้เกิดกฎหมายตราสามดวงขึ้น โดยการชำระกฎหมายเก่าที่มีมาแต่ครั้งโบราณ แล้วรวบรวมเป็นประมวลกฎหมายขึ้นใหม่ โดยให้อารักษ์ชุบเส้นหมึกสามชุด แต่ละชุดประทับตราสามดวงคือ ตราพระราชสีห์สำหรับตำแหน่งสมุหนายก ตราพระคชสีห์สำหรับตำแหน่งสมุหกลาโหม และตราบัวแก้วสำหรับตำแหน่งโกษาธิบดี หลังจากนั้นอีกเพียง 5 ปี พระองค์ก็ทรงประชวรโดยพระโรคชรา และพระอาการทรุดลงตามลำดับ จนกระทั่งเสด็จสวรรคต รวมพระชนมายุได้ 73 พรรษา